สวัสดีครับอ่าพบกันอีกแล้วครับผมกับเพจ Yachiyoda Sport Wheels นะครับวันนี้ทางไทย Yachiyoda นะครับก็มาครับเข้าร่วมนะครับในงานฉลองครบรอบหนึ่งปีนะครับ Cockpit เจ พี ที ไทยนะครับที่ปากช่องแห่งนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับในวันนี้ที่มาร่วมกับทางอ่า Cockpit เจ พี ที ไทยนะครับอย่างอาทิเช่นก็จะเป็นทางด้านของเรื่องรถแต่งต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันว่า มีทีมอะไรบ้างนะครับและใครเป็นหัวหน้าทีมแล้วรถของเขาแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราลองมาชมกันครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันนี้ก่อนนะครับอ่าอ่าทีมอะไรครับพี่
สวัสดีครับผมเคนปากช่องขับครับอยู่ทีมปากช่องขับครับผมอยู่ที่ปากช่องครับ
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างครับในงานฉลองครบรอบ เจ พี ที ไทยอันนี้มาร่วมงานแล้ว
ก็ ก็สนุกดีครับก็มีอะไรให้ดูหลายอย่างครับหลายสิ่งหลายอย่าง
อ่าเมื่อกี้โตไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
รถของพี่แต่งอะไรมาบ้างครับเนี่ย
ก็ ส่วนมากก็เริ่มจากห้องเครื่องครับห้องเครื่องก็จะมีพวก โบครับ เอฟ ห้า โบ เอฟ ห้า เครื่องก็เป็นไส้พวกสองพันห้าเดิมครับ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็มีแต่งระบบน้ำมันอะไรต่างๆนะครับ
อันนี้เป็นเครื่องตัวเดิม
ใช่ครับ
อ๋อแค่เสริมเอา
แล้วก็เป็นพวก ครับแล้วก็เป็นพวกเอ่อท่ออินเตอร์ก็เป็นพวกไทเทเนียม ก็ของแต่งไทเทเนียมทั้งหมดเลยครับครับก็เก็บสายไฟก็ธรรมดามันต้องมีพวก
ครับ รีแม็ก
ระบบ remap เพราะว่าพวกปิดไฟปิดโค้ดต่างๆเพราะว่ามันไม่ใช่รถเดิม
โอ้โห
ครับแล้วก็จะมีพวกเอ่อระบบในตัด ในตัดเบาะเป็นพวกเอ่อเคอร์กี้เบาะเคอร์กี้ครับแล้วมีชุดในตัดแล้วก็ชุดหลังชุดหลังมีก็ถังในตัดอีกตัวนึงครับ
โอ้โหอันนี้ก็คือเต็มสูบ
ครับ
ครบเซตแน่นอนนะครับ
ครับทรงข้างหน้าเนี่ยโหลดประมาณสามนิ้วครึ่งครับข้างหลังก็ตกประมาณหกนิ้วครับแล้วก็มีการเว้าคัสซีเพิ่มเติมนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นโช้คหน้าเป็น Attack Force ครับ Attack Force ปรับเก้า
ครับ
โช้คหลังก็จะเป็นเอ่อโช้ค Racetrac Racetrac ปรับสิบสองครับ
แล้วในส่วนใหญ่ของตัวของพี่เนี่ยมีรถกี่คันครับในในในขับ
ในขับก็จะมีประมาณจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันครับ
ยี่สิบถึงสิบคันก็เดี๋ยวยังไงเราจะไปดูคันต่อไปนะครับกับขับต่อไปว่ามีอะไรอีกนะครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้จากขับอะไรครับ
สวัสดีครับผมเกมปากช่องขับครับผม
ปากช่องขับเหมือนกันนะครับผมวันนี้คันของพี่แต่งอะไรมั่งเอ่ย
ใช่ครับ ก็จะมีเป็นแปลงหน้าครับเป็นของตัว Fortuner
ครับ
ปี สองพันสิบแปด ครับแล้วก็จะมีฝาโปร่งของอากานะครับ
อ๋อโหสวยงามมากครับผม
แล้วก็ แล้วก็จะเป็นตัดขา
อือฮึ ครับผมแล้วด้านเครื่องยนต์มีอะไรไหมครับ
เครื่องยนต์ก็จะเป็น
ตัวเดิม
โบปักสี่สี่ครับหัวฉีดแล้วก็คลัตช์อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
ข้างในก็จะมีเป็นเบาะ
อ๋อ
Recaro ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ตัวนี้เป็นแท้ครับ
เป็นไงครับเข้ามาร่วมงานฉลอง Cockpit เจ พี ที
ก็โอเคครับสนุกดีครับ
สนุกดีมี <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมอันนี้จะขับอะไรครับ
ครับ ผมนิวปากช่องขับครับ
ตอนนี้รถของพี่มีแต่งอะไรบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้ผมมีแปลงหน้าเป็นหน้า MU-X แล้วก็ เอ่อไส้เป็นไส้เดิมหมดเลยครับ แล้วก็
อ๋อตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องตัวเดิมเหมือนกัน
ครับอ่าเทอร์โบเป็นของ
อ๋อเทอร์โบธรรมดา
สักสักเทอร์โบครับ
อ่า
ครับ แล้วก็ชุดท่ออินเตอร์เป็นของเมงซัง
ครับผม
หม้อน้ำเมงซังครับ ของเมงซังหมดเลยพี่
ครับ
ครับ
แล้วมี remap ไหมครับตัวนี้
มีครับผม แล้วก็
remap ด้วย
แล้วก็กล่องทองบอลแม็ก
อ๋อ
อี ที ยู ครับผม มีภายในเป็นเบาะอเลคโล เอส อาร์ เจ็ด ครับผม
ครับ
พวงมาลัยนาดี้แล้วก็ช่วงล่างเป็นของวินเนอร์ครับผม
สวยงามครับ
ครับ
ยังไงต้องขอขอบคุณแล้วเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันต่อครับอีกคันหนึ่งอ่ามาต่ออีกคันหนึ่งครับ อันนี้เป็นรถเก๋งนะครับซีวิกนะครับ
ผมชื่อบิวนะครับผมสวัสดีครับผมชื่อบิวครับจากทีมไปช่องขับนะครับผมครับก็
อ๋อ
เป็น Civic เอฟ ดี ปี สองพันเก้า นะครับ
เป็นไงบ้างครับรถตัวนี้แต่งสไตล์อะไรครับเนี่ย
ครับผมคันนี้ก็จะเป็นแต่งสไตล์แบบอเมริกานะครับเป็นแนว stunt นะครับ
ครับผมเป็นไงครับงานสนุกไหมครับวันนี้
อ๋อดีมากครับพี่มีของกินให้ด้วยอร่อยมาก
แหม ถ้าหิวแล้วไงเดี๋ยวเรียนเชิญครับผม
ครับ
อ่ามาถึงคันนี้อีกคันหนึ่งครับแล้วคันนี้มีแต่งอะไรบ้างครับผม
ก็คันนี้นะครับก็จะเป็นรถของพี่ปอปากช่องนะครับ
ครับ
ก็คันนี้ก็เริ่มด้วยด้วยข้างหน้าก่อน ข้างหน้าก็จริงๆแล้วรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ
ครับ
สองพันสิบสี่ อันนี้แปลงหน้ามาเป็นไฟ สองพันสิบเก้า กันชน สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นลูกผสมไปถึงพวกห้องเครื่องนะครับ พวกข้างหน้าห้องเครื่องก็จะมีพวกฝาทำสีนะครับ แล้วก็มีโบ ที เอฟ ศูนย์แปด นะครับ
ครับ
ท่ออินเตอร์ไทเทเนียม
โอ้ จัดเต็ม
อ่าจัดเต็มพอสมควรครับ แล้วก็พวกหม้อน้ำเป็นของเม้งซังนะครับแล้วก็เป็นพวก
ครับ
accessory ต่างๆ เป็นพวกไทเทเนียมหมดเลยนะครับ แล้วก็มีพ่นเอ่อ ไอ ดี Powder Coat เครื่องนี้เป็นเครื่องสามพันซิ่งครับของพี่เล้ง เอ็ม แอลเขาจัดการให้ใช่ครับ
เรื่อง เอ็มแอลใช่ไหมครับอ๋อครับผม
เอ่อระบบเบรกของพวกเอ่อ เอช วาย บี นะครับ แล้วก็เม้งซังนะครับ
อันนี้มีเตตัสไหมครับ
คันนี้มีครับมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกฝาโปร่งก็เป็นของพวกมอนซ่า
อ่าแคปราเรียบทั้งใบนะครับโอ้สวยงามมาก
ครับ ใช่ครับ แล้วก็สีสีอันนี้เป็นสีจาก ซี เจ ซี เจ Auto Paint กรุงเทพนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ข้างในเป็นพวกมีเบาะเคอร์กี้เบาะเคอร์กี้เป็นชุดในตัสนะครับ
ครับ
แล้วก็ชุดหลังก็มีพวกค้ำ iron bar นะครับ ครับผม
โอ้แสดงว่าจัดเต็มนะครับทั้งคันเลยสวยงามมากครับผมอ่าขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลยังไงวันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะต้องพาไปดูกิจกรรมต่อไปแล้วไปดูกันว่าสนุกแค่ไหน
ครับ ได้ครับครับผม
นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเกมนะครับ เป็นประธานกลุ่มรับจบครับ วันนี้ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆ ทีมงานพี่น้องมาร่วมกับงานของยาชิโยดะนะครับ เป็นงานทดสอบแม็กครับ แล้วก็มากับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆค่าย วันนี้นะครับทีมงานรับจบได้นำรถที่เข้าร่วมกิจกรรมของยาชินะครับ มีจำนวน ห้า คันครับ สุดท้ายนี้นะครับขอฝากติดตามเพจรับจบด้วยนะครับ เป็นครอบครัวเล็กๆครับ แต่ว่าอบอุ่นครับ สวัสดีครับ
อ่าหลังจากที่ชมรถมาแล้วนะครับผมก็อยากให้ท่านทางประธานของคลับ
ครับ ครับ
นะครับเนี่ยพูดถึงกับผู้ชมนิดหนึ่งว่า จะฝากคลับยังไงบ้าง
ก็ ปากช่องขับนะครับติดตามได้ที่ เพจ Facebook ปากช่องขับ Family นะครับเอ่อเข้าไปที่ Facebook จะเจอเลยครับหรือว่าพิมพ์ชื่อเคนปากช่องขับภาษาไทยครับจะขึ้นหมดเลยครับ ครับผม
ขอฝากนะครับบริษัทยาชิโยด้านะครับแล้วก็คลับนะครับของโคราชปากช่องคลับ นะครับไว้ที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมติดตามนะครับเพจ Yachiyoda Sport Wheel นะครับที่เพจ Yachiyoda Sport Wheel แล้วก็ YouTube นะครับ Yachiyoda Sport Wheel ครับในวันนี้ยังไงผมขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ